Tsaus ntuj tsib moos, ห้าโมงละ นี่อยู่ที่เชียงราย อำเภอเวียงแก่น <coughs> ห้าโมงจะหกโมงแล้ว บรรยากาศที่นี่ เฮ้ย ไอ้สองคนนี้ทำอะไรอ่ะ อือหือ
สุกแล้วใช่ไหม
สองคนนี้ทำอะไรอ่ะ
อืม
อืม ดูซิทำข้าวอะไรอ่ะ อืม
เรานี้ไปไว้ก่อน
ยัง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 เอาไม่หมดเลย
ทำข้าวอะไรเอ่ย
ทำข้าวสะดุ
อันนี้
เหรอ ทำซุปเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้เป็นเออถั่วผัดถั่วลันเตา
อืมผัดถั่วลันเต้า
อ่า
อ้าว
<laughs>
เล้งจะทิ้งทำไมอะเนี่ย น้ำหมดแล้วเนี่ย
เอานี่ไปเติมน้ำใหม่
อืม เดี๋ยวพี่ไปเติมให้เซ้งใช้มันประหยัดสิเซ้งใช้ไม่ดี
เซ้งทำอะไร ทำข้าวมันไก่เหรอ ฮะ ทำข้าวมันไก่ให้ใครกิน ทำอาหารอะไร บอกแม่สิ ทำแครอทเหรอ
ลูกเซ้งพี่มาแล้ว ลูกเซ้งทำอะไรนั่น
ก็จะทำข้าว
ลูกเซ้งไปเอาคืนแล้ว
เอาคืน
เออลูกเซ้ง
ทำแครอทเหรอลูก หืม
เดี๋ยวลูกเซ้งเขาทำใหม่เนาะ เอานี้ทิ้งใช่ไหมเซ้งหรือว่าไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้ง
โอเคไม่ทิ้งเนาะ
เล่นอะไรกัน
เล่น
เล่นเป็นเซฟ
เป็นเชฟ
เซ้งเซ้งทำอะไรน่ะเซ้งจะทอดไส้กรอกเหมือนเดิมเหรอ
เชฟทำอาหารเหรอ
ไม่จะใช้ กบเดิม
โอเคเซ้งทอดนี้ก่อน เซ้งเซ้งเซ้งเอามานี่ เซ้งอยู่นี่เออ
อ่า
อันนี้เป็นน้ำมัน
วันนี้ไม่เอามามา
นี่เป็นถ้วย
วันนี้เอา เอาถ้วยมานะคะวันนี้ วันนี้เอาของมานะ อยู่อะไรมา
ใส่ใส่น้ำมันนิดนึง เอามาเอามา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใส่ในนี้ แล้วใส่ให้เซ้ง เอาแค่นี้ เพราะว่า เออเอาอีก
เอาช้อนช้อน
เอาอีก เอาอีก
ช้อนช้อน ช้อนอ่ะ
โอเค ช้อน ช้อน ช้อน
เอา
พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนเมื่อกี้
ตัวสุกแล้ว
สุกแล้วเหรอ เซ้งอันนี้เป็นไส้กรอกไม่ใช่ไปทำเขา นี่เป็นไส้กรอกนะ
ไม่ใช่กับ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไส้กรอกเออทอดเลยทอดเลยเซ้ง
ข้าว
ทอดเลยอันนี้ก็ทอดเลย สุกหรือยังอ่ะ
สุกแล้ว
สุกแล้วเหรอ กินได้ยัง โอ้ย พี่อีระวังตกนะ
อาเจ็บลื่น
<laughs> เซ้งทำเสร็จแล้วเหรอ เชฟน้อย
<laughs> โอ้โห
เชฟทำเสร็จแล้วเหรอ
โอ้โห
อร่อยไหมอ่ะ
อันเดี๋ยวเส้นบิน
อร่อยไหมอ่ะ
เอาน้ำแทงก่อน
เซ้งไม่ต้องเทแล้วนะ
อันนั้นน้ำมันนะไม่ต้องเทเยอะ
พอแล้ว น้ำมัน เทเยอะมันจะไม่ดีแหละ แต่อันนี้เขาให้เทใส่ตรงนี้แต่มันเทใส่ตรงนี้ งงงงงงไปหาถ้วยอยู่
ไปหาถ้วยอยู่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อย่า ลูกเซ้งอย่าเล่นแบบนี้สิ น้ำมันหมดแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้
โอ้
เน่ลูกเซ้งทำหกมาเลยเนี่ย เชฟน้อยจะตกเป็นอันดับ ที่ศูนย์แล้วนะ
ไม่
ถ้าเชฟไม่ทำดีนะ
โอ้
<laughs>
ไม่ ไม่จ้ะ
ลูกค้าหิวแล้วนะเร็วๆ
โอ้
ทำเร็วๆลูกค้าบอกว่าลูกค้าหิวมากแล้วแบบนี้น่ะ เดี๋ยวหั่นหั่นก่อนเออ ใส่น้ำด้วยใส่น้ำด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้เพราะว่าถ้าเซ้งใส่เองเนี่ยเดี๋ยวมันจะอืมมันมันเกินอ่ะลูกค้าลูกค้าบอกว่าทำไมมันมันเกินไปนะฉันไม่ชอบนะแบบนี้อ่ะ อืม ไว้ไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ อันนี้เป็นถ้วยใส่ๆเป็นไฟน่ะ นี่เป็นไฟน่ะ
คุณเทน้ำอีก
ทำไมนะ
สุกแล้ว
โอ้โหสุกไวมาก
สุกไวมาก
อืมใส่ในนี้เลย ใส่ในนี้สิใส่ในนี้สิ ใส่ขึ้นไฟในนี้สิอันนี้สุกแล้วนี่
สุกแล
เออต่อ้ไปทอดผักให้ลูกค้ากิน
ว ลูกค้ากิน
ลูกค้าจะมาร้านเราแม่เนี่ย
ถ้าเรา แล้วเราแม่
อ่ะได้แล้วเดี๋ยวไปเสิร์ฟลูกค้าก่อนพี่จะกินไหมเนี่ย ไม่รู้เดี๋ยวที่รู้เลย พี่จะกินไม่ได้ ได้แล้วใช่ไหม เซ้ง เซ้งยังเหลืออีกหลายเมนูที่เซ้งยังไม่ได้ทำเลยนะ ผัดหอยนางรมเซ้งทำยังอ่ะ เสร็จแล้วแล้วก็ไปหา ไปหาไปหา
เชฟทำอาหารเสร็จยัง หืม
ไปเอาหอยนางรมก่อน
วันนี้คุณแม่บาย โอ้ คุณแม่ตก
โอ้ย ไปชนอะไรอ่ะ เก้าอี้เหรอ โอ้ทำไมดอกไม้ติดบนหัว
เซ้งที่มาทำผัดหอยนางรม เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย เซ้งอย่าอย่าเซ้งใส่ในนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าใส่ในนี้เดี๋ยวพี่จะโคโลนโคโลนด้วย เซ้งใส่เลยอย่างนี้เออ แล้วก็ใส่น้ำมันนิดนึงนิดเดียวพอ นี่ผัดหอยนางรม
อ่ะ
เซ้งกินเลย
ผัด
เซ้งจะผัดด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผัดเดี๋ยวพี่ผัด
อื ม
เซ้งผัดในกระทะจิ๋วเนี่ยน่ะ
ผัดหิว
เออ
ข้าเนี่ย
เดี๋ยวพี่หักไม้ให้เซ้งผัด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 น่ะ นี่ไงเซ้งผัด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 แบบนี้นะไม้ทำนี้นะ โอ้ตกน่ะ เซ้งเอานิดเดียวเซ้งเอานิดเดียวอันนี้ทิ้ง โอเค เซ้งผัด
ผัดไว้ตรงนี้
ทำกับข้าวได้อร่อยไหมลูก
อะไร อ่ะ
อร่อยไหม
ใส่น้ำมัน โอเค
อร่อยไหมอ่ะ โอ้กับข้าวน่ากินจัง หืมทำกับพี่นี่กับข้าวน่ากินจัง
ก็จะกินด้วย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
<laughs> เขาไม่ให้กินเขาทานเฉย
ครับ อันนี้ใส่ชีสด้วยถึงจะได้อร่อย
จะได้อร่อย
<laughs> แค่นี้แหละแค่นี้แหละ พอแล้วพอแล้ว <laughs> เออดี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 แบบนี้แหละแบบนี้แหละเออกำลังต้องการ
ก็เอา
ลูกเซ้งผัดเลยลูกเซ้งผัดเลย ระวังตกนะลูกเซ้ง
ไปหนีหนี
<laughs> ไล่แล้ว
ๆทำไมเชฟน้อยไม่ให้เชฟใหญ่ทำเลยอ่ะ
ให้ยาทาค่ะ
<laughs> เชฟน้อยทำอย่างเดียว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำแกงต้ม พี่ทำแกงต้มนะ
เอาน้ำใส่ตรงนี้หน่อย
<laughs> โอเคโอเค <laughs> ดู อันนี้เชฟหรือว่าทำแกงหรือว่าทำผัด <laughs> น้ำมันเยอะจริง อันนี้เป็นแกงนะ แกงทำไมน้ำมันน้อยจัง
เออที่อาบน้ำเสร็จพี่ก็เอาดอกไม้ให้อ่ะที่มาตามอ่ะ
โหร
ที่มาตามตามตามรถแสงไป
<laughs> ไอ้ถอใต้ไปโซ่ต่อนะคะเดี๋ยวชิเนาะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เซ็งเงียบๆนะหนูเซ็ง ไงได้เลยเอาโป๊โป๊ขอตรงแค่เงี้ย นี่เป็นซุป ซุปของประเทศลาว เชฟมีฝีมืออย่างฉัน
เออ
ฉันอยู่ประเทศลาว ฉันก็เลยทำเป็นเราเล่น เซ้งอย่าทำสิ อันนี้เป็นซุปนะ
โอ้
เซ้งทำผักของเซ้งสิ
เหนื่อย
ถึงจะได้อร่อยน่ะ
จะเอาให้ให้แม่แม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแค่เจ๊ไม่เอาแค่ ขอบคุณแค่ ขอบคุณแค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแค่ ขอบคุณแค่ ทิ้งดีกว่า
เอาใส่ไว้ในนี้
โอเค ใส่ไว้ในนี้
ใส่ไว้ในนี้
เออ ใส่ไว้ในนี้ สุดท้ายก็ทิ้งอยู่ดี
ใส่แบบทิ้ง
อันนี้สลัด สลัด เอาไปไว้ให้ลูกค้า
ให้ลูกค้ากิน
เดี๋ยวไปเอาน้ำมันก่อน
เอามันกันแล้วก็ลูกไปให้เด็กๆก่อน
อ๋อทำให้เด็กๆก่อนเหรอ เด็กๆกินไหมอ่ะ หืม
เดี๋ยวจะให้มานี่แล้วมากินนี่แล้ว
<laughs>
เซ้งเร็วแล้ว
หมามากินนี่เร็ว บอกหมาสิอร่อยไหม
โอ้เอาเอาเนี่ยให้แม่แม่เหรอ
เออเซ้งเซ้งเซ้งอย่า
เอา
เซ้งไปทำของเซ้งนั่นน่ะถาดของเซ้ง
ทำไมน้องหมาไม่เห็นมากินเลย
หมาไม่ชอบกินอ่ะ
แต่ซื้อเอานี่ไป
เดี๋ยวเอาให้คนกิน
โอ้
เซ้งอ่ะอันนั้นผักผักของอีอีนะพี่อีนะอ่ะเดี๋ยวพี่เจนน้ำมันให้
โอ้ดอกไม้ของพี่อีเหรอ
อืมวางไว้ตรงนี้จะได้ไม่หกอ้าวช้อนหาย
ช้อนหายช้อนหายเหรอ
ไปไหนอ่ะ
ก็จะเอาก้อนหินใส่ไว้นี้
จะเอาก้อนหินใส่ไว้ในนี้แล้วทำไมเธอไม่ใส่รองเท้าอ่ะ หืม
เดี๋ยวจะไปเอาให้ลูกชายหน่อย
เอาอะไรน่ะ
เอาผักเอาผักด้วย
อืม น้องหมากินผักไหมอ่ะ
อุ้ยน้ำสีเขียวน่ะ
หืม
เดี๋ยวเหรอ
โอ้
เราจะเส้นแค่นิดนึงขอแค่นิดนึง
<laughs>
โอ๊ยจะไม่เป็นลมกลมอ่ะ
มาเดี๋ยวพี่ทำน้ำสีเขียวก่อนโอเคพี่เทหมดให้เซ้งเลยเดี๋ยวพี่ทำ
ว้า ว
มีน้ำสีเขียวฉันอร่อยแน่นอน น้ำสีเขียวที่อร่อยแน่ๆเซ้งยังไม่ได้
โอ้โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
มดกัดอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
อ่ะ
แม่บอกให้ใส่รองเท้าไม่ใส่ เนี่ยเอารองเท้าไว้ตรงนี้ เก็บรองเท้าใส่ด้วย
เอาขอเอาได้ไหมอ่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ขอเอาได้ไหม
แป๊บนึงเดี๋ยวทำน้ำเขียวเสร็จก่อน
เอ้ยเอา
จะเสร็จแล้วเนี่ยจะเสร็จแล้วเนี่ยทำน้ำเขียวให้เสร็จเนี่ย
ได้แล้วเย้ ไม่เอา
<laughs>
ค่ะไม่อยากเอา
แกงอะไรเนี่ย
ได้
อืม
หมดแล้วเอานี่ใช้
แกงเขียว
แดงเขียว
หวาน
เราซื้อเอานี่เท
เออแกงเขียวหวานนี่ไงแกงเขียวหวานเพราะว่ามันเป็นเขียว
มันเป็นเขียวพี่อ่ะ
ไม่ใช่ที่เราเสียงมันพิลึกอะ ลูกเสียงอย่าเท
<laughs>
วิ่งแทเลย
โอ้ยอย่าเอาทิ้งเดี๋ยวไม่ได้เล่นแล้วนะ เดี๋ยวพี่อีไม่ให้เล่นด้วยแล้วนะ
นี่แหละเย้
อืมเอาทิ้งหมดเดี๋ยวพี่อีไม่ให้เล่นแล้วนะ เดี๋ยวเอาทิ้งให้หมดเดี๋ยวพี่อีไม่ให้เล่นแล้วนะ เดี๋ยวไม่มีอะไรเล่นนะ
มีอะไรเล่นนะ
อืม
พี่ พี่จะลงห้าเหรอ
พี่จะร้องไห้แล้ว
ทำอะไร
ทำน้ำเขียวให้เซ้งกินนั่นแหละ
ค่ะ ไม่เอาทำไมเอาเอาขี้แล้วใส่ไงนะ
เซ้งกินไหมน่ะน้ำยาน่ะน้ำยาหนึ่งหนึ่งน่ะ
ไม่ยันเหนียวเหนียวนะ
โอ
เออ้
น้ำเป๊ปซี่
แล้วจะซี่ แล้วจะซี่อ่ะ
โอ้น่ากินมาก
เออพ่อชอบ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อย่าเพิ่งทำไม่เสร็จยังทำไม่เสร็จ
ว่าเอาได้ไหนอ่ะว่าเอา
เอาไปทำไมอ่ะ
ว่าเอาไปด้วยอ่ะ
เซ้งจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
กูจะเอาไปตรงนู้น
โอเค พี่เทให้
เดี๋ยวพี่อีแบ่งให้
แต่แต่แต่
อืมอยู
ตก่แล้วนั่น
ตกหมดแล้ว
เอา
โอ้แต่อันนี้เป็นชาเขียวได้อ่ะ
แล้ว
เดี๋ยวฉันค่อยทำชาเขียว
ชาเขียวเหรอ
ใช่พี่จะทำชาเขียว
เอา ก็ไม่อยากเอานี่ให้
พี่ไม่เล่นแล้วนะ
อืม
ไปนี่ก่อน
พี่อีไม่เล่นแล้วเซ็งเล่นอย่างนี้นะ
เราจะกลับไปแล้วนะบ๊ายบายยังไม่เล่นกันแล้วไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วต้องหนีแล้ว โอ้ยเหลือเหลือนี่เลยเดี๋ยวจะไปเอามาเลย
ใส่รองเท้าแม่บอกให้ใส่รองเท้าก็ไม่ใส่
เซ็งไม่เล่นแล้วเหรอ บ๊ายบาย พริกมีอะไรล่ะบอก
เฮ้ยเอาขอเอาได้ไหม ขอเอาได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ทำ เดี๋ยวเลยแป๊บนึง
<laughs> โอ้ยไม่ต้องโยนพี่อีสิเล่นดีๆกับพี่อีสิ ไม่เล่นดีๆกับพี่อีเดี๋ยวพี่อีไม่เล่นด้วยไม่สนุกนะ
มามามา น้ำทิ้งก่อน น้ำทิ้งอ่ะ เฮ้ย มันมีน้ำสองถุงอ่ะ ทิ้งมาเดี๋ยวพี่เอาไปทิ้งให้ เซ็กใส่รองเท้าด้วย เร็วเร็ว
ใส่รองเท้าจะได้วิ่งทันพี่อี
เข้ามาเข้ามาหน่อย
บอกพี่อีออกมาสิพี่อี เราเล่นด้วยกัน
เราเล่นด้วยกันเราวิ่งวิ่งวิ่ง
เอ
วิ่ง เรากระโดด
ว้าย
เบาๆเดี๋ยวพี่อีก็ล้มหรอกลูก
แอะแอะแอะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง กระโดดนะกระโดดหนึ่งสองสามกระโดด กระโดดสิ
กระโดด
ระวังนะเราโว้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  เจ๊เอ๋โอ้ยเล่นโต ไปเล่นก้อนหินไป พี่อีก็สอนพี่อีก็สอนไอ้เซ็งเล่นมาเก็บก็บอกจะเล่นมาเก็บ
เออใช่
เออสอนไอ้เซ็งเล่นสิ
เราไปเล่นหมากเก็บกันมั้ยเซ็งพี่ขอโทษ
เออไป
เนี่ยเลือกออกแล้วอ่ะ
อืม โอ้เลือดออกแล้วอ่ะโอ้ <laughs> ทำไมเท้าเธอแดงอย่างนั้นอ่ะ มันโดนสีเหรอพี่อี
ใช่มันโดนสีอ้าว
สีสีอะไรอ่ะ
ก็สีน้ำตาลไง
ไปเดี๋ยวพี่อีสอนเนี่ยเล่นมาเก็บ ไปในเขาโป๊เจ๊เก็บก้อนหิน
เก็บก้อนหินก่อน
อืมเก็บก้อนหินก่อน
เว้ย
เจ็บเหรอ
เป็นไรไหมขอโทษเซ็งพี่ขอโทษ
ทำทำอีกทำ
โอ้ไม่ทำไม่ทำไม่ทันแล้วไม่ทำแล้ว
เดี๋ยวเซ็งจะได้ไปไหนเมื่อกี้
เดี๋ยวหัวแตก
ว่าอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว
ทำไปอยู่ตรงโน้นอ่ะ
โอ้ไม่ทำแล้วเก็บก้อนหินเดี๋ยวพี่อีสอนให้เล่นมาเก็บ
สี่แล้ว
แต่เจ็บ
อืม
ทำมันเจ็บ
ใช่ทำแล้วมันเจ็บ
ห้าไป
เพราะมันเจ็บเจ็บ
เราเก็บแล้วเราเราเก็บแล้วเรากลับบ้านดีกว่าเนาะ
อืม
เราไม่กลับบ้านเรา
เดี๋ยวไปเช็ดเท้าด้วยนะ
เร็วๆเซ็งพี่กลับมาพี่เล่นแล้วนะ บ๊ายบาย
<laughs> ก็ใช้พี่อีไปเล่นมาเก็บโอ้
เจ็บแล้ว
พี่อีก็เล่นแต่ลูกเก้าอี้เนาะพี่อี เก้าอี้สีแดงเนี่ยข้างบนน่ะ
โอ้เล่นของน้องไหม
เช็ดเท้าด้วย
เริ่มมาเจ็บแล้ว
เออเล่นมาเก็บแล้ว เช็ดเท้าด้วย
จะหาอะไรอ่ะ
น้ำ
เนี่ยพี่อีเล่นนะพี่อีเล่นมาเก็บแล้วอ่ะ พี่อีเล่นมาเก็บแล้วอ่ะลูก เนี่ย
แบบเจ็บแล้วเล่นแบบเจ็บ
เนี่ยเห็นไหมพี่อีเล่นมาเก็บอ่ะ นี่พี่อีเล่นไม้สองละ
เอ้าไม่เจ็บ
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้ว
<laughs> เล่นสามแล้ว
จู
โอ้ยไม่ต้องเอาโยนทิ้งสิ
นี่ไม่เจ็บ เซ็งเอาเอามาให้พี่สิเซ็ง
ไม่ต้องเอาไปทิ้งสิ เธอเล่นอย่างนี้พี่อีก็ไม่ได้เล่นให้เธอดูแล้วไง
จับเซ็งสิจับเซ็งสิจับเซ็งสิ
จะจะตัวจานแล้ว
เอาไว้สิจับเซ็งสิจับเซ็งสิ จับเซ็งหมุนสิ จับเซ็งหมุนสิ
อ้าวแล้วรถฟอร์จูเนอร์เธอไปไหน
อยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ต้องทิ้งนะ ถ้าเธอทิ้งเดี๋ยวแม่ตีเธอเลยนะแม่ตีมือเลยนะ อันนั้นของกินห้ามทิ้งนะ
วัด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 จุด โอ้
เซ็ง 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 เดี๋ยวเซ็งมาหาพี่นะ
จะมาหาพี่นะ
เซ็งมาหาพี่แล้ว
หนึ่ง สอง หนึ่งอยู่นี่
อยู่ไหนนะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ หาสิ
อยู่นี่นะ อยู่ตรงไหนนะ
พี่อยู่ไหนอ่ะ เรียกสิ พี่อยู่ไหน
ค่อยๆตัว
พี่อยู่ไหน
ฉันอยู่ใจนี้
ฉันอยู่ดังนี้เหรอ
ฉันอยู่ในนี้
<laughs>
กันอยู่สิกันอยู่สิ